นี่ก็คือช่วงที่ 2 ถ่ายทอดสดทางททบ 5 มาถึงคู่ที่ 5 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านราชเดช TN มวยไทยนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดีครับทองพูนเพชรปตอหรือสิทธิพนันเชิงหรือสจเล็กเมืองนนท์ครับนักชกจากมหาสารคามวันนี้เจอทางด้าน ราชเดช TN มวยไทยนี่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ราชเดช TN มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 114.8 ขาดไปจุด 2ส่วนทองพูนชั่งน้ำหนักได้ 114.4 ขาดไปจุด 6ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านราชเดช TN มวยไทยกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนซันโวบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ที่เวทีลุมพินีแล้วแพ้คะแนนยอดพลันชัยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 263 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านราชเดช TN มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านทองพูนเพชรปตอกันบ้างนะครับหรือสิทธิพนันเชิงฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนสิงหาสโชคมีชัยเมื่อที่ 6 มีนาคม 263 ที่ลุมพินีแล้วก็แพ้นอกทางด้านก้าวประจนลูกบ้านใหญ่ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ล่าสุดไปชนะคะแนนต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 263 ที่วิกหมอชิดครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านทองพูนเพชรปตอนะครับครับมวยคู่ที่ 5 ในคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านราชเดช TN มวยไทยครับฝีมือดีเหลี่ยมเชิงดีนอกได้ในมีเข่าในดีวันนี้ผิวกว่ากันนะครับคู่ที่ 5 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านราชเดช TN มวยไทยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 6 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนหรือปอพินพัฒน์นะครับนักชกจากศรีสะเกษวันนี้เจอทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลาหรือพอเยี่ยมเสนนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายสโชคมีชัยนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 119 ปอนด์เมื่อเช้านี้เอกลักษณ์สสมานกาเมนชั่งน้ำหนักได้ 119 เท่าพิกัดพอดีส่วนบุญชนะนายกเอท่าศาลาชั่งน้ำหนักได้ 119.6 ลดไปจุด 6ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับก็ไปชนะคะแนนปีใหม่ละวันเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนปีใหม่ ชนะคะแนนเพชรลภาสโสพิษเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 ที่วิกหมอชิด แล้วก็มาแพ้คะแนนเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านบุญชนะนายกเอท่าสาลากันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนประทักเพชรซินบีมวยไทยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปเสมอกับจากดาวไดมอนด์ 98 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดล่าสุดไปชนะคะแนนจากดาวไดมอนด์ 98 เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2563 ที่นราธิวาสนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับสำหรับมวยคู่ที่ 6 วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับมวยขวาสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงวันนี้แทงเข่าโดยไม่ต้องจับนะครับจัดไปให้เสียนะครับคู่ที่ 6 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 7 ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรณชัยตอรามอินทาหรือแก้วล็อก2หรือสันติอุบลนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีวันนี้เจอทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชกกันที่พิกัด 122 กับ 123 ทางด้านรณชัยต่อรามอินทาต่อให้ 1 ปอนด์นะครับเดี๋ยวไปดูน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับของรณชัยชั่งน้ำหนักได้ 121.8 ขาดไปจุด2ส่วนฟ้าเป็น1พอหลักบุญชั่งได้ 123 เท่าพิกัดพอดีนะครับครับ มวยคู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับ นะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านรณชัยต่อรามอินทากันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนชายล่าพอหลักบุญเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ที่บางกะปินะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านรณชัยต่อรามอินทานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญกันบ้างนะครับก็ไปชนะนอกฉัตรเพชรสภูลสวัสดิ์เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ที่ธนากรสเตเดียมในยกที่ 3 แล้วก็ไปชนะ 3 แล้วก็ไปชนะคะแนนเทพทักษิณสสอนสิงห์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2563 ที่ธนากรสเตเดียมล่าสุดไปชนะคะแนนบุญหลงของสวนภูรีสอร์ทเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 ที่ตะวันนาบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่ 7 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรณชัยต่อรามอินทานะครับฝีมือดีกว่าเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงนอกได้ในมีผิวอาวุธหลากหลายครับคู่ที่ 7 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านรณชัยต่อรามอินทานะครับแล้วมาถึงคู่ที่ 8 ในรายการซึ่งเป็นคู่ไฮไลท์ในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือพระจันทร์ฉายคลองสวนภูรีสอร์ทวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้าน คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ1ปอนด์ครับ121 กับ 122 นะครับไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักเมื่อเช้านี้ลืมไปนะครับลืมบอกน้ำหนักนะครับเดี๋ยวบอกน้ำหนักก่อนนะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าของพระจันทร์ฉายชั่งได้ 122.4 4 ลดไป 1.4 นะครับส่วนคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้ 122.4 ลดไปจุด4ครับสบายสบายครับฟอร์มหลังของทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรสมานสสมานกาเมนเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีและไปชนะคะแนนทางด้านอานนท์อยู่ปรางนะครับเมื่อ เป็นการชิงแชมป์นะครับ WBA มวยสากล แล้วก็ไปแพ้คะแนนคมเพชรศิษวัฒน์เสือเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ที่บางกะปิ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยหรือคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือกันบ้างนะครับ แพ้คะแนนรณชัยโตลามิทาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 ที่วิกหมอชิด ไปชนะคะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรี และก็ล่าสุดชนะคะแนนพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ที่บางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่ 8 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องฝีมือจัดจ้านนอกได้ในมีเก่าเก๋าเกมไล่แขนเก่ง รู้จักวิธีเอาชนะ วันนี้น่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 8 ในรายการวันนี้ออกไปที่ทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ตารางการชั่งน้ำหนักในเช้านี้ที่เวทีลุมพินีนะครับ วันนี้เป็นศึกลุมพินีแชมเปี้ยน บวกเกียรติเพชรบวกแฟร์เทคนะครับ ก็ประจำวันอังคารที่ 8 ธันวาคม 263 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีครับเป็นวันสถาปนาของสนามมวยลุมพินีครบ 64 ปีนะครับ ก็ ผู้คนเมื่อเช้านี้ก็ ล้นหลามนะครับ มาดูการชั่งน้ำหนักของนักมวยเมื่อเช้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการประจำวันนี้กันเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ เจอทางด้านก้าประจนลูกบ้านใหญ่นะครับชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.6 ขาดไปจุด4นะครับ ส่วนทางด้านก้าประจนลูกบ้านใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.8 นะครับลดไป ขาดไปจุด2นะครับ ไม่เต็มพิกัดนะครับ วันนี้ทั้งคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือเก่าเก๋าเกมกับมวยเข่าเจอกันนะครับ ครับคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้นะครับ ผมมองว่าทางด้านทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นี่เก่าเก๋าเกมฝีมือดีนะครับ น่าติดตามนะครับ แล้วคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับ กับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับ เมื่อเช้านี้ซื่อสัตย์แปะมินบุรีชั่งน้ำหนักได้
ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน
119 ครับ
ช่วงถ่ายทอดสดช่วงที่
ก็ ปกติ
2ทางททบ
จะต่อย
5 กันต่อเลยนะครับ
118 เพราะว่าซื่อสัตย์นี่เป็นแชมเปี้ยนอยู่ก็เลยต้องต่อย
ก็เริ่มแต่ คู่ที่ 5 ถึงคู่ที่ 8 นะครับ
119 นะครับ ทั้งคู่ก็ชั่งได้ครับ
ก็ถือว่า
119 เท่าพิกัดพอดีนะครับ
เป็นมวยที่ถูกคู่ทุกคู่นะครับถือว่าเป็นคู่เอกในรายการนะครับอย่าลืมนะครับติดตามชม
แล้วก็มาถึงคู่ที่ 3ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ธนนชัยแฟร์เทคกับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับชกกันที่พิกัด
คู่ที่ 5 ถึงคู่ที่ 8 ในวิเคราะห์วิจารณ์ มวยเด็ดป.
137 ปอนด์นะครับ
หนุ่ย
มวยคู่นี้
ใน ตอนต่อไปนะครับตอนนี้
ก็ เมื่อเช้านี้ทางด้านธนนชัยชั่งน้ำหนักได้
เวลาหมดเวลาครับคลิปไม่พออัด ก็ต้องไปเบรกที่ 2นะครับ
136.4 ครับ ก็ ขาดไปจุด 6นะครับ
ช่วงแรก ให้เป็น
ส่วนทางด้าน
ช่วงคู่ที่ 1 ถึงคู่ที่
ศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้
4 ส่วน
6.6
ช่วงที่ 2ก็เป็นคู่ที่
ขาดไป .4 ครับนี่ก็คือคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่
5 ถึงคู่ที่ 8 ครับติดตามกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
4 ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในรอบแรกถ่ายทอดสดนะครับ
คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่4 ผ่านพ้นไปแล้ว
ทางช่อง PPTV นะครับ
ทีนี้คู่ที่ 5ถึงคู่ที่
ก็ HD
8 ติดตามกันเลยครับตามไปเลยครับ
36 นะครับก็กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ เจอกับทางด้านชาโดทอเทพสุทิน หรือสวนอาหารปีกไม้นะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 141 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนี้เคยชนะมาที่ใต้แบบพลิกล็อกวันนี้ต่อยกันใหม่ที่ลุมพินีในพิกัด 141 ปอนด์นี่ก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับเมื่อเช้านี้กุหลาบดำชั่งได้ 141.6 นะครับก็ ลดไป .6 ส่วนทางด้านชาโดทอเทพสุทินชั่งน้ำหนักได้ 142.2 ลดไป 1.2 ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทางด้าน ทั้งกุหลาบดำและก็ชาโดครับเมื่อเช้านี้ชั่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 5 ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านราชเดช TN มวยไทยนะครับวันนี้เจอทองพูนเพชรปตอชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ราชเดช TN มวยไทยชั่งได้ 114.6 ขาดไป .4 นะครับส่วนทางด้านทองพูนเพชรปตอนะครับชั่งได้ 114.6 ขาดไป .4 เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของราชเดชกับทองพูนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่ 6 ในรายการครับถ่ายทอดสดทางททบ 5 HD 1 นะครับเอกลักษณ์สอสมานการเน้นเจอกับทางด้านบุญชนะนายกเอท่าสาลานะครับชกกันที่พิกัด 119 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ ทางด้านเอกลักษณ์สอสมานการเม้นชั่งน้ำหนักได้ 119 เท่าพิกัดพอดีส่วนบุญชนะนายกเอท่าสาลาชั่งน้ำหนักได้ 119.4 ลดไป .4 นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 7 ในรายการนะครับก็ถ่ายทอดสดทางททบ 5 นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านรณชัยตอรามอินทราหรือสันติอุบลนะครับเจอทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์มวยคู่นี้เป็นชาวอุบลด้วยกันทั้งคู่นะครับเรียกว่าดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับเมื่อเช้านี้รณชัยตอรามอินทราชั่งได้ 122 นะครับเข้าพิกัดพอดีเพราะว่าทางด้านรณชัยต่อให้ 1 ปอนด์122 กับ 123 ครับแล้วก็ทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญก็ชั่งได้ 123 เข้าพิกัดพอดีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 8 ในรายการครับซึ่งถ่ายทอดสดทางททบ 5 เป็นคู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพระจันทร์ฉายคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับ 121 กับ 122 นะครับ เพราะว่าทางด้านพระจันทร์ฉายนี่ฝีมือดีเก่าเก๋าเกม แม้จะแพ้มาที่ตะวันนาที่เวิลด์สยามสเตเดียมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ยังคาใจครับ เจอกันใหม่ครับ ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับครับคืนนี้ทางททบ5ช่องวันนะครับถ่ายทอดสดนะครับช่อง1นะครับ HD 1ครับ แล้วก็มีคู่ปิดท้ายนะครับแมมมอสลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เจอทางด้านรักพระจันทร์อีสานควนปิงนะครับชกกันพิกัด100 ปอนด์ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักในเช้านี้ของศึกลุมพินี แชมเปี้ยนบวกเกียรติเพชรบวกแฟร์เทคนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เย็นนี้เจอกันที่ลุมพินีครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ
พอหมอมือหนักอะไรแล้วครับ ครับ ไม่เจ็บครับ ถ้าเป็ดเตะก็วิ่งนะเว้ย